สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Corona ทะเบียน แปดวแหวน หนึ่งเก้าสามแปด กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ รถรูปทรงสวย สีสันยังสวยดีนะครับ โดยรวมมีริ้วรอยบ้างนะครับ แต่ผิวพรรณรถถือว่าสวยเกินอายุเลยครับ รูปร่างดีทรงดีเลยครับ คันนี้เจ้าของใช้ถนอมเลยนะครับ ดูแลอย่างดี ล้อแม็ก เอส เอส อาร์ ยางใหม่ด้วยครับ ยางยังดีอยู่ครับ ยางเปลี่ยนมาใช้น้อยภาษี เอกสารชุดโอนครบไม่ขาดต่อเลยนะครับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทด้วย เบาะหนังนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน พวงมาลัย power นะครับ ติดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องติดง่ายมาก แอร์เย็นหนาวมากครับคันนี้ กล้องหน้ากล้องหลังครบเลยนะครับ ตัววัดโวลต์และวัดบูสต์ที่เสามีนะครับ เป็นของแต่งนะครับ พาไปดูเครื่องนะครับ เครื่องยนต์เปลี่ยนมาเป็นเครื่อง สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ ประหยัดเลยครับ เครื่องตัวนี้เข้าอู่ไหนก็ได้ทั่วไทยนะครับ เครื่องยนต์เดินดีเลยครับ เจ้าของเก่าใช้ถนอมมากนะครับคันนี้ ภาษี สองห้าหกแปด เอกสารชุดโอนครบนะครับ ไม่ขาดต่อ เสียงเครื่องเงียบมากเลยนะครับ แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย เครื่องเสียงชุดใหญ่อลังการเลยครับ ด้านหลังมีซับอีกสองตัวนะครับ วัดโวลต์ที่เสากับตรงนี้ใช้ได้นะครับ กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้นะครับ เกียร์เป็นออโต้นะครับ ลองขับขี่กันดูครับ รถขับได้ปกติดีนะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีเลยครับ อัตราเร่งดีทันใจเลยครับ ทดสอบขับมาให้ร่วมๆร้อยกิโลปกติดีนะครับ เข็มต่างๆตรงนี้ขึ้นครบขึ้นตรงหมดนะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ รถยนต์ Toyota Corona คันนี้ได้ไปใช้คุ้มครับ รถติดฟิล์มเรียบร้อยทั้งคันนะครับ แอร์เย็นหนาวมากนะครับคันนี้ ช่วงล่างดีเบรกดีเอาไปใช้คุ้มครับ เอกสารชุดโอนครบภาษีไม่ขาดต่อ ฝากกดติดตามช่องบังฟาทั่วไทยในทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะครับ เปิดเจอที่ไหนกดติดตามช่องบังฟาทั่วไทย เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้หารถถูกๆดีๆ มาให้ใช้มาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ